สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่
เอาลงเอาลง
FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้มาพบกับช่องตุลา family นะคะ
เอาลงไปดิเอาลงเอาลง
ตอนนี้ตอนช่วงกลางวันนะคะ พาสามสาวอาบน้ำพี่มีนาไม่เล่นนะคะ จะพาน้องกลับบ้านกลับคอกอย่างเดียว โอ้โอ้โอ้ขาเหียนก็ได้
ล้างอ่างครับพี่
<laughs> ตอนน้องเขาคอกอย่างเดียว
เร็วเร็ว เร็วมาเลย เร็วมาเร็วใช่ไหม
ไปแล้วพาน้องไปทั่วแล้ว
เฮ้ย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 รถเด้อรถเด้อ
มีนาพาน้องมา
อย่าไปอย่าไป
ตามน้องอย่างเดียวนะคะ
มาแกะมาแกะมากินน้ำมากินน้ำ มาเร็วมาเร็ว
จะพาอาบน้ำนะคะ แต่พี่มีนาพาน้องบุญตามน้องแจแล้วค่ะ
เร็วเร็วมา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  มามาเฮ้ยมามาเร็ว
ตุลามาเร็วๆมาเร็วๆ
มาเร็วมาเฮ้ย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 
มาเด้อมาเด้อ ท้ายรถออกในท้าย มาแล้วมาแล้ว
ไปเร็ว
เล่นน้ำนะคะ มาเล่นน้ำแล้ว
ดีไหม
โอ้ยมีหน้าให้น้องเล่นเนี้ยดูพี่มีนาไม่ยอมปล่อย พี่มีนาไม่ยอมปล่อยให้น้องเล่น
ไม่ดีไม่ดี เอาของเลยสิ อย่างงานก่อน
<laughs> พี่บ่ปล่อย มาดูพี่มีนาไม่ยอมปล่อยตุลานะคะ
รู้ทำไม ดีไหมมารู้มา
มาพี่ตุลามาพี่มาเล่นน้ำเร็วๆน้องก็อยากเล่นน้ำแต่พี่ไม่ยอมปล่อยนะคะ
มาพอไปเร็วมามา หนักเลยมาเร็วมา มาเร็วมา
เบิ่งเบิ่งไม่ยอมปล่อยน้องเลย
บ้าถูก
<laughs> ดูเขาทำอะไรกัน
เร็วเร็ว
โอ้ยจะแมนเนาะ
ดีไหมดีไหม เร็วเร็วเร็ว
น้องก็อยากเล่นน้ำแต่พี่ไม่ยอมปล่อยอะค่ะ
ไม่ใช่
เขียดเขาพาเขาคอกเขียดแล้วนะเขียด
ใช่
มาอีกแล้วค่ะ พี่มีนาพาเข้าคอกไม่ยอมเข้าแล้วค่ะ
มาเร็ว
คนอยากเล่นน้ำอยู่เนาะ
ลงมาดิลงมาดิ ไปเร็ว มาแล้ว เร็วมาเร็ว
อยากเล่นน้ำอยู่นะคะ แต่พี่มีนาไม่ยอมปล่อย
ไปเร็ว เอา
เสียง
ไปดัก
ไปอีกแล้วตัวป่วนประจำบ้าน <laughs> มีการอ่านทับทาลบ เฮ็ดทาลบน้ำพร้อมหมดเด้ <laughs>
ไปที่หนักมาเร็ว
ไปอีกแล้วตามน้องอีกแล้วพี่มีนา
นี่นะนี่มาเร็ว
วิ่งตามน้องอย่างเดียวนะคะ
มานี่นะมาเร็ว
มีนาอย่าดึงสายยางแม่
เร็วเร็วเห็นไหม
ดูนะคะความชุลมุนวุ่นวาย
เฮ้ย
อุ้ย ปุ่นไหวกันทั้งบ้าน
เราอย่าพยายามเขา
เบิ่งพอยอมปล่อยน้องเลย
พยายามเขา
ไม่ยอมปล่อยให้น้องเล่นนะคะ
มาที่น้ำมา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 เร็วเร็ว พี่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  พี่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 
ความชุลมุนวุ่นวายดูไปดึงสายยางแม่อีกแล้ว เพราะแลนล่ม โอ้ยดูตัวป่วนกันนะคะปุ่นไปอีกแล้วตัวน้อยๆวิ่งตามพ่อควานไปแล้วค่ะพี่มีนาเอาตามน้องอีกแล้ว โอ้ยจะเมียนเพิ่นเนาะ ดูนะคะวิ่งตามน้องอย่างเดียว
ไปเลยไปเลย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว หลบก่อนหลบก่อน
ไปเอา
<laughs> เดี๋ยวน้องเขาคอกไปเอาเขาคอกให้ได้ ไปถึงหน้าคอกนั่งกันนี้ ไปถึงหน้าคอกก็วิ่งออกมาใหม่นะคะไม่ยอมเข้าคอก ไปอ้างน้ำไปอ้างน้ำสัน
มามาพี่มา
อยากจะเล่นนะคะแต่พี่ไม่ยอมปล่อย ดูพี่มีนาไม่ยอมปล่อยให้น้องเล่นนะคะ โอ้ยจะเมียน ก็ปล่อยน้องเล่นเนี่ย
มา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 
อ้าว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 
อ้าวอ้าว อ้าวที่ไงครับ
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมามามาไปพ่อไปเถอะ เฮ้ยพ่อไป
โอ้ยไปดึงอันอ้อยออกมาเบิดแล้วตัวน้อยๆนั่น
ไป เฮ้ยพ่อไป
อุ้ยยังจะ วุ่นวายซะเหลือเกินตุลาหน่อย
มาเนี่ย
<laughs> หุ่นน่ะมีเสียง
ไปนะ
น้องก็อยากเล่นอยู่นะคะแต่พี่ไม่ยอมปล่อยหนุนพี่มีนาโมโหแล้วนะคะน้องไม่เข้าคอก หุ่นปิดประตูลัดอีกแล้ว
เออ
ก็ปิดประตูลัดเลย
เรา
ปิดประตูหลอกล่อน้องนะคะแต่น้องไม่ยอมไป
ไปเลย
โอ้ยชุลมุนวุ่นวายซะเหลือเกิน ดูพี่ปีนาพยายามเกาะตุลาไว้นะ ล็อกข้อ
เลยเลยถอยเลย
พยายามล็อกข้อน้องน้องว่าไป แต่น้อยๆก็อยากออกมาเล่นแต่พี่ก็ไม่ยอมปล่อยสักที
ถอยไป ด้วยถอยไปถอยไปเข้าเลยเข้าเลย
ไม่ยอมเขา
อ่ะนอนลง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  เอา
ไม่ยอมเข้าคอกนะคะตุลาหน่อย
นอนลงเอาเลยกินก่อน ประกอบ
ตัวป่วนกับป่วนเหลือเกินดึง
ประกอบ เดี๋ยวไป
ไปดึงต้นอ้อยออกมาหมดแล้วนะคะ ตุลากวนเขาแห้ง แม่วันดีกินอย่างเดียวค่ะพูดกินอ้อยอยู่พุ่นค่ะไม่สนใจลูกๆเลย บุ้ยบุ้ย
ลูกหมก ลูกหมก
จะทำท่าเหมือนพี่มีนานะคะ
เรานี่เราทำพี่เป็นผักนี่
เอามีนานอนจังใดเอา
เฮ้ยแบบนี้อ่ะเนี่ยใหญ่ๆนะ ผักนี่ดูขึ้นดึง แบบนี้นะไปเอาเลย เอาไปเอาไป ไอ้ยังไม่ถอยถอย
ตุลาลบให้พี่นอนน้ำเนี่ย
นอนเลยยิงนอนมามามาได้มาพี่มาพี่ นอนลงมือ เฮ้ยพี่เฮ้ย
<laughs> ไปแล้วไปแล้วเล่นทัวร์อีกแล้ว
เอา เอา
ตัวน้อยๆนี่ไม่ยอมอยู่เลย
เอา
ปวดปวดปวดพ่อก็เสียเขาคอกกันนอนลงเด่นดินได้ประเทศนี้ นี่นะคะพอพ่อกวนจะให้เข้าคอกนางก็จะนอนลงทันที
ไปขอบเลยถอย ไปเลยไปเลยถอย นอนลงไป
นะ พ่อก็จะให้เขาคอกมันก็สินอนลง
นอนลง นอนลงนอนลง นอนลงนอนลง นอนลงนอนลง
แม่วันดีกินอย่างเดียวนู่นข้อกินอ้อยอยู่นู่นนะคะ
พี่คอไปไหนคอเลย
ไอตัวน้อยๆจะพาเข้าคอกก็มีแต่นอนลงอย่างเดียว
ถอย
บ่มาอยู่ว่านอนอีกแล้ว คอกกับบ่เขา
อันนี้น่าจะการเนี่ย น่าจะเป็นไรเดี๋ยวได้ดีนะ
เมื่อยบ่เรียนนั่นฮะ
เอาเอา
พี่มีหน้ากับบ่ปล่อยน้องคือกันนะคะ
ไปไม่เอาไหมขอไป บ้า
ปุ่นบอกให้เขาคอกย่างหนีอีกแล้ว
มันทอดพระไก่ พระไก่
ตุลาไม่เข้าพี่มีนาก็ไม่เข้าเหมือนกันนะคะ โอ้ยปวนปันเหลือเกิน เนี่ยพี่มีนาพาพี่มีนาเริ่มค่อยๆพาเข้าคอกนะคะเอาแล้วที่ให้เขาคอกนอนลงอีกละ
ออก ออกไป ออกมา ลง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 เลย ลงมาลงมาลงมา
พอจะเอาเข้าคอกทีไรนางก็นอนลงทุกที
ลง ลง ลงสิ เอาละไปหมุนไป
โมเมนตัวหน่อยๆเลยเดี๋ยวนี้เนาะอุ้ย
เฮ้ยถอยไปออกเฮ้ยออกเลยพอแล้ว
ไปเขาคอกพี่มีนาเขาโดนละ
เฮ้ย
พี่มีนาโมโหแล้วเอาอีกแล้วนอนอีกแล้วไม่ยอมเข้านะคะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปหลุดไป
ดู นางคานเข้าเอาคานเข้าไป
ไป เฮ้ยเฮ้ย
คานไปอีก
ไม่น่าหรอกไม่น่า
ดูนะคะคานเขาเอาไปที่นี่
แง่ดัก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 
ไม่ยอมเข้านะคะต้องคานไป
เอาละ เฮ้ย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 
เอา <laughs> ไม่ยอมเข้า
เออ
กว่าจะเข้าคอกได้โอ้ย
เอา เย้เรียน
ยังเขียดอยู่
ออกไปเลยครับเอาไปเรียนไหม
เดี๋ยวคอยมาเล่นไหม
เรียนให้ยูทูบ
เดี๋ยวเติมน้ำก่อนน้ำเบิดแล้ว
หลังอ่างหลัง
โอ้จะเมียนเปิดนอกกว่าจะเอาเข้าคอกได้นะคะ
มันมีหมองแรงเหลือ
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่มีนาจัดการให้นะคะ
มีไฟเขา มีไฟอยู่มุมเขา
โอ้ ยนางโกรธอยู่เลย เดี๋ยวไปดูนางยังร้องเอ็กเอ็กนางร้องนางโมโหนะคะ
มีมันดี
ต้องให้พี่มีนาจัดการ
มันดีหน้าบ้านไปพูดที่ให้กู
นางยังโมโหอยู่เลยนะคะ
ไม่เอาก่อนที่พูดฉันมากไงมาเถอะ
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ครอบครัวตุลาด้วยจ้าสวัสดีค่ะ